สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกนะครับที่พระนครศรีอยุธยาณปลายนารีสอร์ท สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโรงแรมไปนารีสอร์ทอยุธยาค่ะ เราจะบริการห้องพักราคาห้องพักแล้วก็จะมีอยู่ที่450ค่ะต่อคืน คือจะเป็นห้องแอร์ถ้าห้องพัดลมก็คือ290ค่ะแล้วเราก็จะมีราย ราคาที่ว่าห้องพักต่ำสุดด้วยค่ะ ห้องพักของเราจะมีทั้งหมด78ห้องเราแบ่งเป็นห้องพัดลมกับห้องแอร์จ้ะจะมีห้องเตียงคู่ด้วยเตียงคู่จะอยู่ที่ราคา500ค่ะ
และเห็นว่ามีห้องประชุมและห้องสัมมนาด้วย
ห้องประชุมห้องสัมมนาก็จะไปอยู่ทางด้านริมบึงค่ะจะอยู่ตรงโซนริมบึงห้องสัมมนาจะอยู่ใน ตรงในบึงอะค่ะแล้วก็จะสัมมนาจะอยู่ที่จุคนได้ประมาณ200คนแต่เราจะไม่มีโต๊ะให้นั่งนะคะจะเป็นแบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านๆอะค่ะเป็นเก้าอี้
ห้องสัมมนานี่สามารถบรรจุ ได้ทั้งหมด200ท่าน
ใช่ค่ะ ค่ะเก้าอี้เต็มได้เลยค่ะ
ครับผม แล้วห้องจัดเลี้ยงล่ะครับ
ห้องจัดเลี้ยงก็จะมีพวกเลี้ยงรุ่นเลี้ยงรุ่นก็ จะโต๊ะจีนก็จะอยู่ที่ประมาณ30-35โต๊ะแล้วก็จะมีรับจัดงานแต่ง
รับจัดงานแต่งด้วย
ใช่ค่ะก็จะมีพิธีส่งเช้าด้วยแล้วก็กินเลี้ยงต่อเนื่องด้วยค่ะ
มีพิ ธีสงฆ์ให้ด้วย
ใช่ค่ะ
ทางปลายนารีสอร์ทจะเป็นผู้จัดเตรียมให้ทั้งหมดใช่ไหมครับ
ก็เราให้เช่าสถานที่อย่างเดียวอะค่ะ
โอ้ให้เช่าสถานที่อย่างเดียว ครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
พบกับห้องพักราคาสบายกระเป๋า ตามมาครับตามมาครับ บรรยากาศแบบกลางทุ่งนา หนึ่งเดียวในอยุธยา ปลายนารีสอร์ท พิกัด หมู่ 10 ตำบลข้าวเม่า อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังตลาดกลางกุ้ง กับ เช้าวันหยุด ที่อยุธยา สัมผัสกลิ่นอาย ของธรรมชาติที่บริสุทธิ์ ท่ามกลางท้องทุ่งนา วันนี้เราจะรีวิว รอบๆปลายนารีสอร์ทณพระนครศรีอยุธยาหนึ่งเดียวใน ท้องทุ่งนา ตามมาครับตามมาครับ กับห้องพักแบบสบายสบายกระเป๋า เพื่อนๆท่านไหนเดิน ทางผ่านอยุธยาแวะได้นะครับแวะได้นะครับ และ มุมกิจกรรมนั่งตกปลา ริมบึงปลายนารีสอร์ทตามมาครับตามมาครับ